ร่มไม้เท้าแปดก้านขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วยี่ห้อธนาค้าร่มรวย ด้านปลายมีปุ่มยางกันล้มกันลื่นอย่างดีนะคะ ใช้ค้ำพยุงได้จริง ด้านในนะคะ รุ่นนี้มี ยู วี สีเงินเคลือบป้องกันแดดและฝนได้อย่างดีเยี่ยม มาพร้อมแกนกลางที่แน่นหนาถึง สิบสี่ มิลนะคะ ด้ามจับลักษณะคล้ายไม้เท้าถนัดมือ ให้คุณลูกค้าใช้ค้ำพยุงได้เป็นอย่างดี ตัวนี้แกนกลางและซีกลวดนะคะ จะเป็นสีดำเราเคลือบชุบกันสนิมมาแล้วเรียบร้อย แข็งแรงทนทานเกรดพรีเมียม ไม้เท้านี่ถือว่าเป็นตัวใหญ่นะคะ เป็นสินค้าขายดี ด้านนอกเป็นสีพื้นนะคะ สุภาพเรียบร้อยทุกสี สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยในทุกๆเทศกาลนะคะ เหมาะมากที่ลูกค้าจะสั่งซื้อเพื่อไปแจกนะคะ เป็นของชำร่วยในงานต่างๆ ของแจกของแถมของขวัญของพรีเมียม ตัวนี้กดเปิดแบบออโต้นะคะ มีการใช้งานที่ง่าย แข็งแรงทนทาน สามารถสกรีนโลโก้เพื่อทำโปรโมทห้างร้านต่างๆของท่านได้เป็นอย่างดี สามารถสั่งซื้อได้ที่ธนาค้าร่มรวย หนึ่งลังรุ่นนี้บรรจุ สี่สิบแปด คัน ขายส่งเพียงคันละ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้น ขนาดใหญ่ ยี่สิบสี่ นิ้ว ใช้งานคุ้มค่า สั่งซื้อได้ที่ธนาค้าร่มรวยค่ะ